สวัสดีครับผม TDQ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาทำบีท Hyperpop กัน เรามาทำความรู้จักกับแนว Hyperpop กันก่อนนะ Hyperpop เป็นแนวดนตรีทดลองที่มีการนำแนวดนตรีต่างๆ หลายๆแขนงมาผสมผสานเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Pop EDM Hip Hop หรือแนวอะไรก็ตามนะครับที่สามารถนำมาผสมผสานกันแล้วมันเข้ากันได้ โดยเอกลักษณ์ของ Hyperpop เนี่ยจากที่ผมไปตามฟังแล้วก็เก็บข้อมูล จุดที่ผมสังเกตได้ชัดก็คือจะมีการใช้ BPM ที่เร็ว การใช้จังหวะเมโลดี้ที่มีสัดส่วนมากๆ รวมไปถึงการใช้ sound หรือเอฟเฟกที่เป็นประเภท glitch หรือ distortion แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญของแนว Hyperpop นี้ก็คือ Sound Selection หรือว่าการเลือกใช้เสียงนะครับโดยเสียง sound ส่วนใหญ่ที่พบเห็นได้มากๆ ก็คือจะเป็น sound เสียงสังเคราะห์หรือว่าเสียง synth นั่นเอง ซึ่งจะเป็นองค์ประกอบหลักของบีทนี้นะครับ แล้วก็แนว Hyperpop เนี่ยยังมีแนวเพลงสาขาที่แยกย่อยออกไปอีกนะ อย่างเช่น Digicore Nightcore Glitchcore Bubblegum Bass Hyper Funky แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย สำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับ Hyperpop มากกว่านี้ ผมก็แนะนำให้ไปดูที่ช่องของพี่ BooQuincy นะ เพราะว่าพี่เขาได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Hyperpop เอาไว้แล้ว ถ้าใครอยากรู้มากกว่านี้ก็ลองไปดูกันได้นะ โอเค ต่อไปเรามาดูโปรเจกต์แล้วก็วิธีทำบีท Hyperpop กันนะครับ สำหรับบีทนี้นะครับผมจะตั้ง BPM ไว้ที่ 178 นะครับ แล้วก็ส่วนคีย์จะเซตเป็นคีย์ E major นะสำหรับเสียงเริ่มแรกนะครับ ผมจะทำการสร้างตัวเมโลดี้ตัวนี้ขึ้นมานะ โดยจะใช้ Plugin ที่ชื่อว่า Vital เป็นฟรี Plugin นะครับ โดยจะใช้เสียงเป็น Basic Shape นะครับ เป็นตัว Basic ง่ายๆเลย แล้วก็ส่วน Effect ก็จะมีการเปิดตัว Delay กับ Reverb นะครับ แค่ 2 ตัวเท่านั้นนะ ซึ่งในส่วนของเมโลดี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมโลดี้ที่ใช้สำหรับยืนพื้นของทั้งบีทเลยนะครับ เสียงก็จะเป็นแบบนี้นะ พอสร้างเมโลดี้ตัวแรกเสร็จนะครับ ผมก็มาทำเมโลดี้ตัวที่2นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เป็น Plugin Vital เหมือนเดิมนะ แต่จะมีการใช้ตัว preset ที่ชื่อว่า Chopped Chords นะครับ จะมีการผสมตัว shape เสียง 2 เสียง โดยทำการตั้งค่าตามที่เห็นเลยนะ ในส่วนของเมโลดี้ตัวนี้จะมีความซับซ้อนแล้วก็มีความละเอียดในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็น main melody นะครับที่ทำการเล่นในบีทซึ่งลำดับแรกเนี่ยผมจะทำการสร้างตัว root ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยผมจะทำการสร้างในแต่ละบาร์ต่อแบบนี้นะ แล้วพอทำการสร้างตัว root เสร็จครบหมดแล้วเนี่ยผมก็ทำการ chop แบบที่เห็นแบบนี้นะครับ โดยจะมีเป็น 3 จังหวะอยู่ใน 1 บาร์นะ ก็คือทำการหั่นโน้ตตัวนี้นะครับ ในจังหวะที่ 2 กับจังหวะก่อนเข้าจังหวะที่ 4 นะครับ แบบนี้นะ จากนั้นผมก็ทำการสร้างเมโลดี้ที่เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยจะเป็นโน้ตง่ายๆแบบนี้นะ แล้วผมก็ทำการ chop นะครับ ซึ่งไอเดียตอนนั้นที่ผมคิดไว้เนี่ยก็คืออยากให้มันมีการวิ่งของเมโลดี้ที่มันมีความรวดเร็วนะครับ ผมก็จะหันให้ใน1บาร์เนี่ยมันมีการวิ่งอยู่2รอบนะครับ ก็จะทำการไล่กันแบบนี้นะครับ แล้วผมก็ทำการเว้นระยะห่างนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวเมโลดี้มันติดกันเกินไป ซึ่งในกระบวนการเนี่ยเวลาตอนที่ผมทำเนี่ยจะมีการเล่น loop หลายครั้งอยู่นะครับ เพื่อที่จะให้หาเสียงที่มันตรงกับความต้องการของผมนะ แล้วพอผมทำการ chop หรือว่าทำการปรับตัวโน้ตแล้วก็จัดการระยะห่างเรียบร้อย มันก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วพอผมสร้างตัวเมโลดี้ที่เป็นสีเขียวเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะทำการเพิ่มตัวเมโลดี้ย่อยเข้าไปนะครับ เพื่อให้มันเติมเต็มในส่วนของการวิ่งของโน้ตนะ ซึ่งมันก็คือโน้ตตัวสีเหลืองตรงนี้นะครับ จะวางไว้ที่ก่อนเข้าบาร์ที่ 3 แล้วจากนั้นผมก็ใส่ตัว top note นะครับ เพื่อให้ตัวเมโลดี้ที่ทำมันสมบูรณ์นะ ซึ่งในส่วนใน 4 บาร์แรกกับ 4 บาร์หลังเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ก็คือตรงนี้นะ สำหรับเสียงต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการสร้างเมโลดี้ตัวที่ 3 นะสำหรับ sound เมโลดี้ตัวที่ 3 เนี่ยผมจะหาเสียงตัวที่ใช้เพื่อเป็นเสียง sub หรือว่าเสียงรองในตัวเมโลดี้หลัก แล้วผมก็จะใช้เสียงที่มันมีความต่างจากตัว main melody นะครับ เพื่อให้เวลาตอนผสมเสียงกันเนี่ยมันจะฟังแล้วแยกกันออกอย่างชัดเจน ซึ่งเสียงที่ผมใช้เนี่ยผมก็จะใช้เป็น one shot นะครับ โดยจะใช้เป็นเสียง bell โดย sound ที่ได้เนี่ยมันจะเรียกว่าเป็นกล็อกนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเมโลดี้ของตัวที่ 3 เนี่ยผมก็จะใช้จังหวะเดียวกับตัวที่ 2 เลยนะครับ หลังจากที่ผมสร้างตัวเมโลดี้ครบเสร็จหมดแล้วนะครับ ผมก็จะมาทำการสร้างตัวคอร์ดนะ โดยเสียงแรกที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นเสียง synth ของไฮบริดนะครับ โดยใช้ preset ที่ชื่อว่า Metal Web Poly นะครับ จะอยู่ในหมวดของเสียง Poly Synth นะครับ ซึ่งในตอนที่ผมสร้างคอร์ดเนี่ยผมก็จะทำการ Copy ตัว root note ของเมโลดี้ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ เอามาไว้ในส่วนของ pattern ของตัวคอร์ดนะโดยทำการวางไว้ที่ตัวโน้ตสีม่วงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น root note เหมือนกับเมโลดี้เลยนะ จากนั้นผมก็สร้างตัว triad chord ขึ้นมานะ ซึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วตัวโน้ตที่เป็นสีแดงตรงนี้ผมก็ทำการ invert ให้มันมีเสียงสูงขึ้นไปอีกนะครับ ก็คือมันจะทำให้ตัว range หรือระยะเสียงมันมีความกว้างขึ้นนั่นเอง หลังจากที่สร้างคอร์ดแรกเสร็จแล้วผมก็จะสร้างคอร์ดที่ 2 เสริมเข้ามานะครับ เพื่อทำการผสมเสียงตัว 1 กับตัว 2 เข้าด้วยกัน เนื่องจากตัวแรกเนี่ยมันยังไม่มีความแข็งแรงมากพอ โดยตัวนี้ผมจะใช้ Stock Plugin นะครับ เป็น GMS Preset จะเป็น Default ตอนเปิดขึ้นมาเลยอยู่ในหมวดของ Bass ชื่อว่า Aggressive TE สำหรับคอร์ดที่ใช้ก็จะ Copy มาจากคอร์ด Pattern ตัวที่ 1 แต่จะมีการขยับขึ้น1 Octave นะครับ ซึ่งตอนแรกมันจะมีตัว Root Note แล้วก็อยู่ในระยะนี้นะครับ โดยผมทำการลบตัว root note ที่เป็นสีม่วงออก แล้วก็ทำการขยับขึ้นมาใน octave โดยกด Ctrl ลูกศรชี้ขึ้น หลังจากที่ผมสร้างเสียงคอร์ดแล้วก็ทำการผสม sound เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะทำการเพิ่มเสียงที่เป็นประเภท pluck นะครับ เพื่อให้เป็นเสียงที่ใช้เพิ่ม energy ในส่วนของคอร์ดเมโลดี้นะ โดยเสียงตัวนี้ผมจะใช้ plugin ฟรีที่ชื่อว่า FamiSynth เวอร์ชัน2.5 โดยในส่วนของคอร์ดผมก็ทำการ Copy ใน pattern ของคอร์ด 1 มาวางนะครับ แล้วก็ทำการ chop ให้มันมีเสียงโน้ตที่มันสั้นแล้วก็เว้นระยะห่าง แล้วก็มีการปรับตัวคอร์ดเล็กน้อยนะครับ ซึ่งผมจะทำการลบตัวคอร์ดตัวที่ 3 ทิ้งไปแล้วก็ Copy ตัวคอร์ดตัวที่ 4 ให้มาอยู่ในคอร์ดที่ 3 นะครับ ถ้าสังเกตก็มันจะเป็นคอร์ดเดียวกันนะ แล้วก็ในส่วนของ top note ก็จะมีการปรับนิดหน่อยนะครับ ในบาร์ที่ 1 2 แล้วก็ 4 นะ จากนั้นผมก็ทำการผสมเสียงสุดท้ายอีกหนึ่งเสียงนะครับ ก็จะใช้เสียง synth เพื่อเป็น pluck อีก1 layer นะ โดยตัวนี้ผมจะใช้ plugin Vital เหมือนเดิมนะ จะใช้ preset ที่ชื่อว่า Chopped Chord โดยจะมีการผสม 2 เสียงแบบนี้นะ ในส่วนของคอร์ดผมก็จะทำการ Copy มาจากตัวคอร์ด1นะครับ แต่จะมีการปรับตัวที่ผมทำการปรับ invert ขึ้นไปข้างบนให้กลับลงมาด้านล่าง โดยจะมีการ chop แบบเว้นระยะห่างแบบนี้นะ แล้วก็ในส่วนของบาร์ที่ 2 กับบาร์ที่ 4 ผมจะทำการลบในกึ่งกลางของบาร์ออกนะครับ โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่ใน part ของ drum แล้วนะครับ สำหรับเสียงแรกที่ผมทำการเพิ่มเข้ามาเนี่ย ก็จะเป็นเสียงเครื่องเคาะที่เป็นประเภท clap นะฮะ โดยจะใช้ one shot เสียงแบบนี้นะครับ ในการจัดวางตัวโน้ตก็จะเป็นการจัดวางแบบ basic ธรรมดา ก็คืออยู่กึ่งกลางระหว่างแต่ละบาร์นั่นเอง เสียงต่อไปที่จะเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นเสียง close hi hat นะ ซึ่ง clap กับ close hi hat เนี่ยผมจะใช้เป็น 2 เสียงแรกที่ทำการสร้างในส่วนของ part drum เพื่อให้เป็นตัวนับจังหวะสำหรับเสียง hi hat ที่ใช้ก็เป็นแบบนี้นะ จากนั้นก็ทำการเพิ่มเสียง 808 ในส่วนของ 808 ผมจะทำการเปิดโหมด Envelope แล้วก็เซตค่าให้เป็นแบบนี้นะ สาเหตุที่ผมตั้งเป็น Envelope ไว้เพราะว่าผมจะทำการสไลด์ตัวโน้ตของ 808 ด้วย ในส่วนของ 808 นี่ผมก็จะทำการก๊อป root note จากตัวคอร์ด 1 มาวางไว้ แต่จะมีการขยับ octave ของตัวคอร์ดนิดนึงนะครับ ซึ่งก็คือเป็นตัว C sharp ตรงนี้นะ ถ้าในตัวคอร์ดเนี่ยมันจะอยู่ใน octave บนนะครับ แล้วก็คอร์ดในบาร์ที่ 4 เนี่ยจะไม่ตรงกับตัว root note ที่เหมือนกับตัวคอร์ดนะ เพราะว่าในส่วนของ 808 เนี่ยผมจะเน้นการเล่นของ trig ต่างๆ ในการใส่จังหวะของ 808 แล้วก็ในการจัดวางตัวโน้ตของ 808 เนี่ยจะมีจังหวะที่มากนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นตัวโน้ตที่ผมจัดวางไว้ ก็เพื่อให้มันมี energy ที่มากๆนะครับ แล้วก็ในการจัดวางตัว 808 เนี่ยผมจะพยายามไม่วางตัวโน้ตให้ไปทับซ้อนกับจังหวะของ clap นะครับ ก็คือกึ่งกลางของแต่ละบาร์ผมจะไม่วางตัวโน้ตไว้เลยนะ พอวาง 808 เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะ Copy ตัวโน้ตของ 808 มาวางอีก1 layer นะครับ โดยจะใช้เป็นเสียงของ Sub Bass เพื่อหนุนเสียง 808 ให้มีความหนาขึ้น โดยผมจะใช้เสียง One Shot แบบนี้นะครับ สำหรับการจัดวางก็จะเหมือนกับตัว 808 แต่ผมจะยืดตัวโน้ตให้มันยาวขึ้น แล้วก็ตัดโน้ตบางตัวออกไปนะ แล้วในส่วนของการสไลด์ก็จะไม่มีเหมือนกับ 808 แล้วต่อไปผมก็ทำการปิดใน part drum ด้วยการใส่เสียงคลิก โดยทำการ Copy ตัวโน้ตของ 808 มาวาง จากนั้นกด Alternate K แล้วก็กดให้มันอยู่ที่ C5 นะครับ แล้วกด Accept มันจะทำการเรียงโน้ตทั้งหมดให้มาอยู่ที่ C5 แต่ใน pattern นี้ผมทำการขยับมาที่ D5 เพราะว่าผมต้องการเสียงที่มันอยู่ในย่านของ D5 นะ แล้วก็ตัวโน้ตจะมีไม่เยอะเท่าตัว 808 นะครับ ผมจะทำการตัดบางตัวออกไป เพื่อไม่ให้เสียงคลิกมันไปแย่งเสียง 808 ในบางจุด หลังจากที่ผมทำใน part ของ drum ที่เป็นสไตล์ trap เรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็มีไอเดียเพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งก็คือผมอยากให้มันมีในส่วน drum ที่เป็นสไตล์ของ Electronic Dance นะครับ ดังนั้นผมก็เลยทำการเพิ่มใน part ของ Drum and Bass ที่เป็น EDM เข้ามาอีก
The next day.
โอเค เรามาดูใน part drum ที่เป็นสไตล์ EDM หรือ Electronic Dance กันนะครับ โดยในส่วนนี้เริ่มแรกผมจะทำการใส่ตัว Open Hat นะครับ ก็จะคล้ายๆในสไตล์ของที่เป็น Trap นะฮะ จะเป็นเสียงแบบนี้นะ โดยจังหวะ Hi-hat ของ part ที่เป็น EDM ผมจะเล่นจังหวะที่เป็น basic แล้วก็ไม่ให้มีความหวือหวาบ้างเท่าไหร่นะครับ เสียงต่อไปที่ผมทำการเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นเสียง snare นะครับ โดยเสียงตัวนี้จะมีการใส่จังหวะเพิ่มขึ้น 2 เท่านะครับ ซึ่งในตัว clap ที่ผมใส่ในสไตล์ trap เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือกึ่งกลางระหว่างบาร์ของแต่ละบาร์ แต่ทีนี้ใน 1 บาร์เนี่ยผมจะใส่เป็น 2 ตัวนะครับ เสียงลำดับต่อไปที่ผมทำการเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นเสียง kick นะครับ โดยเสียงที่ใช้ก็จะเป็นเสียง kick อันเดิมที่ใช้ในสไตล์ trap นะ แต่จะมีการเปลี่ยนจังหวะนิดนึงนะ ซึ่งจังหวะของ kick เนี่ยมันจะเล่นล้อกับ snare นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิด 2 เสียงควบคู่กันให้ฟังนะ แล้วต่อไปผมก็ทำการเพิ่มเสียงเบสที่เป็นประเภท lead นะครับ หรือว่าเสียง sub bass ที่มีเสียง sustain ยาวๆ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะทำการเปิดโหมดเป็น envelope นะครับ เพื่อให้ตัวโน้ตมันเล่นตามที่เรากำหนดระยะความยาว ซึ่งการจัดวางก็จะเป็น basic แบบนี้นะครับ พอวางเสร็จแล้วผมก็จะเปิดเสียง lead อีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่อเป็นตัว character หลักสำหรับการเล่นลูกเล่นตัวย่านเบสของสไตล์ EDM ที่จะทำนะครับสำหรับเสียง lead หลักตัวนี้ผมจะใช้เสียงที่มันมีความ aggressive เพื่อให้มันมี power แล้วก็ energy ที่สูงนะ โดยตัวนี้ก็จะเปิดในโหมดของ envelope แบบนี้เหมือนกันนะครับ เสียงที่ผมเลือกมาก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ในส่วนของการจัดวาง pattern ของตัว lead หลักตัวนี้ ก็จะมีการวางตัว keynote ที่เยอะเหมือนกับตัว 808 ที่ใช้ใน Style Trap โดยการเล่นลูกเล่นก็จะคล้ายๆกัน แต่การจัดวางจะไม่เหมือนกันทั้งหมดนะครับ แล้วก็นอกจากลูกเล่นในการวางสัดส่วนที่มากๆแล้ว ผมก็จะทำการใส่ trick การใส่ pan ซ้ายขวาด้วยนะครับ แบบนี้นะฮะ โดยมันจะอยู่ที่ปลายของบาร์ที่ 4 กับบาร์ที่ 8 เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำในส่วนของ Drum and Bass ใน part ที่ 2 เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะกลับมาในส่วนของ Melody อีกครั้งหนึ่งนะ โดยผมจะทำการ flip ตัว Melody ของตัว main หลักเอามาใช้ในส่วนที่เป็น part ที่ 2 นี้นะครับ โดยผมจะทำการ flip ตัวที่เป็น Melody สีเขียวตรงนี้นะ ก็ทำการคลุมตัวโน้ตเขียวทั้งหมดนะครับ แล้วผมก็กดคีย์ลัดในการ flip นะครับ คือ Alternate Y โดยทำการเลือกโหมดเป็น Flip Vertically แล้วพอ flip เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะทำการเปิดตัว Scale Highlighting นะครับ แล้วก็ทำการจัดวางตัวโน้ตให้มันอยู่ในสเกลแล้วก็อยู่ในเสียงที่ผมต้องการนะ เพราะว่าตอนที่เราทำการ flip เสียงเมโลดี้เนี่ยมันจะทำการสลับบนล่างอย่างเดียวนะครับ แต่มันจะไม่ล็อกอยู่ในสเกลให้ ดังนั้นผมก็เลยต้องทำการจัดเรียงใหม่อีกนิดนึงนะ หลังจากที่ทำตัวเมโลดี้ที่เป็นตัว flip เสร็จแล้วผมก็จะสร้างอีก1 layer นะครับ โดยจะใช้ Plugin Vital นะครับ ใช้ preset ที่ชื่อว่า Future Bass Chord เสียงที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะ ในส่วนการจัดวางของเมโลดี้ผมก็ Copy ในส่วนที่เป็น Melody Flip มาใช้เลยนะ หลังจากที่ทำการสร้างองค์ประกอบหลักเสร็จหมดแล้ว ผมก็จะมาใส่ในส่วนที่เป็นเสียงเอฟเฟกต์หรือว่า Percussion เพื่อที่จะเติมเต็มในส่วนของการเล่นจังหวะของสไตล์ Hyperpop นะครับ โดยเสียงที่ผมเลือกนำมาใช้ในส่วนนี้ก็จะมีอยู่ 4 เสียงนะครับ แล้วก็ทำการจัดวางตัว pattern เสียงที่เล่นพร้อมกันก็จะเป็นแบบนี้ ตอนนี้ก็มาอยู่ในส่วนของการจัดเรียง beat แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการอธิบายว่าผมได้ทำการเพิ่ม pattern อะไรเข้าไปบ้าง แล้วก็มีเสียงไหนที่เพิ่มเข้ามานะ โดยมันจะมีบาง pattern นะครับที่ผมทำเพิ่มเข้ามาภายหลังหลังจากที่ทำตัว main หลักเสร็จแล้วนะ ในส่วนแรกก็จะเป็น Intro นะ โดยผมจะทำการแบ่งออกไว้เป็น 2 part นะครับ ก็คือ part ครึ่งแรกกับครึ่งหลังในส่วนของ Intro นะ ในตอนเริ่มแรกเนี่ยผมจะใช้ตัวเสียงเมโลดี้ main หลักนะครับขึ้นมาก่อนเลย แล้วก็จะตามด้วยเมโลดี้ตัวแรกนะครับที่เป็นตัวยืนพื้นเล่นคู่กัน แล้วก็มีการใส่ตัวที่เป็นตัว pluck ทั้ง 2 ตัวนะครับเข้ามาเล่นด้วย แล้วก็ในส่วนของ part drum ใน Intro นี้ผมจะใส่แค่เสียง clap กับเสียง kick ที่เป็นใน part ของ trap นะครับ แต่จะมีการเพิ่มตัว close hi hat ใน part ที่ 2 เข้ามา แล้วก็ในส่วนของ kick นะครับ ผมทำการ make unique สร้างเป็น pattern ใหม่ ซึ่งตัวนี้จะเป็นจังหวะสำหรับ breakdown เพื่อเป็นการ build up ส่งเข้าท่อนฮุก ซึ่งการวาง pattern ก็จะเป็นจังหวะที่ค่อยๆ มีความถี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็ในส่วนเสียง lead bass ทั้ง 1 และ 2 ผมก็ทำการ make unique สร้างขึ้นมาใหม่ โดยจะมีการเพิ่มในส่วนของ slide note ในปลายของแต่ละบาร์ไว้ เพื่อให้มันมีจังหวะเหมือนกับเป็นเสียง tape stop แล้วก็จะมีการเพิ่มเสียงใหม่อีก 2 เสียงนะครับ ซึ่งเสียงแรกก็จะเป็นเสียงเบสนะ ผมจะใช้ one shot ที่เสียงเป็นแบบนี้นะครับ โดยการจัดวางก็จะเป็น pattern groove การเดินเบสแบบ basic นะ โดยในครึ่งแรกของ Intro เนี่ยจะเป็นการเดิน groove แบบเต็ม แล้วพอมาเข้าใน part ที่ 2 ของ Intro ผมจะทำการ chop นะครับ โดยจะมีการหั่นบางส่วนออกไป แล้วก็จะมีการสร้างตัว make unique ตรงนี้นะครับ เป็นส่วนของ transition เพื่อที่จะส่งเข้าท่อนฮุก โดยจังหวะการเล่นก็จะเป็นการเล่นแบบรัวๆ แล้วก็มีการใช้ตัว pan ซ้ายขวาแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเสียงที่ทำการเพิ่มเข้ามานะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็น drum loop นะครับที่เป็น build up ของ style EDM โดยตอนนี้ผมจะใช้ตัวฟิลเตอร์เข้ามาเสริมนะครับ โดยจะใช้เอฟเฟกที่ชื่อว่า QFX Color ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น Plugin ฟรีที่ใช้สำหรับการสร้างฟิลเตอร์นะ โดยผมจะใช้เป็น Automation ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนท่อนปลายของ Main Melody ก่อนจะเข้าท่อนฮุกผมก็จะทำการ chop เพื่อให้เป็นตัว Transition Build Up เพื่อให้เข้าไปสู่ท่อนฮุก โดยจะมีความเร็วที่ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ ถัดจาก Intro ก็จะเป็นท่อนฮุกนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมก็จะใช้ pattern ในส่วนของคอร์ดเมโลดี้แล้วก็ pattern ของ drum ในสไตล์ Trap โดยจะใช้ pattern ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น 2 part โดย part แรกตัวเมโลดี้อันที่ 3 ผมจะไม่ได้ใส่เข้ามานะครับ แล้วก็ในส่วนของ Percussion เสียงที่ผมใช้เป็นเสียงเหรียญหรือว่า Hit Coin ตรงนี้ก็จะใส่ในครึ่งหลังเท่านั้น แล้วก็มาตรงปลายของท่อนฮุกนะครับ ผมจะทำการ chop ออกไป 1 บาร์นะ โดยจะให้เหลือแค่ในส่วนของ Main Melody ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ 808 ผมจะทำการ Make Unique เพื่อให้เป็นการเบรกเสียงของ 808 โดยทำการปิดตัว Velocity นะครับ ตรงนี้นะ ปิดให้มันดับไปเลย แล้วก็ในส่วนของ Sound Effect หรือว่า Percussion ตรงนี้ผมก็ตัดทิ้งหมดเลยนะครับ แล้วในส่วนนี้ก็จะเป็นเสียงที่ผมทำการสร้างขึ้นมาใหม่นะ โดยผมทำการ Export ตัว Audio ของท่อน Main Melody ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอามาทำการ chop ให้มันเป็นเสียงที่เรียกว่า Style Glitch นะ ซึ่งผมทำการ chop แล้วก็จัดเรียงให้มันเป็นแบบนี้ แล้วก็ทำการ consolidate เพื่อ merge เสียงให้เป็นเนื้อเสียงเดียวกัน เสียงที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในท่อนต่อไปนะครับก็จะเป็นท่อน verse นะสำหรับในท่อนนี้ก็จะมีการตัดลดทอนตัว pattern บางอย่างออกไป ซึ่งก็คือตัวเมโลดี้ตัวที่ 3 คอร์ดที่เป็นประเภท pluck ทั้ง 2 ตัว แล้วในส่วน 2 บาร์แรกนะครับ ส่วนที่เป็น 808 เสียง sub แล้วก็เสียงคลิกผมจะตัดออกไป 2 บาร์นะ ตรงนี้ แล้วก็ส่วน close hi hat ผมก็จะใช้ pattern ที่เป็น basic เอามาใช้แทนตัวที่มันเป็น hi hat ที่ใช้ใน style trap นะครับ ในส่วนของ sound effect ก็จะมีการลดทอนเช่นกันนะ โดยจะเหลือเพียงแค่นี้นะครับ มาที่ท่อนถัดไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นท่อน breakdown หรือว่าท่อน pre ก่อนจะส่งกลับไปท่อน hook นะ ในส่วนนี้ผมจะใช้การผสมเสียง lead ที่สร้างขึ้นมาใหม่ เหมือนในช่วงของ intro โดยจะตัดใน part ของ drum ออกทั้งหมดนะครับ แล้วในครึ่ง 2 ของ breakdown หรือท่อน pre ตรงนี้ก็จะเป็นการสร้าง build up จากคล้ายๆในส่วนของ intro นะครับ แล้วหลังจากท่อน breakdown ก็จะกลับไปที่ท่อน hook นะครับ แล้วก็ตามด้วยท่อน verse ซึ่งในส่วนท่อน hook กับ verse ที่ต่อจากนี้ผมก็ทำการ copy pattern ข้างหน้านะครับ ตรงนี้นะ มาวางไว้ข้างหลังเลย ซึ่งการจัดวางของ hook และ verse ในครึ่งหลังเนี่ย ตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับข้างหน้านะครับ แต่ pattern ที่ทำการเติมเข้ามาก็จะมีในส่วนของที่ผมทำการตัดไปใน verse แรกก็คือตรงนี้นะครับ ที่ตัดไปตรงนี้นะ ผมก็ดึงมันกลับมา แล้วท่อนต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ breakdown หรือว่าท่อน Pre อีกหนึ่งรอบนะครับ ซึ่งในส่วนนี้จะเป็น breakdown ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะไปในท่อนที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงนี้จะเป็น hook alternative หรือว่าเป็นการสวิตช์เปลี่ยนไปเป็นสไตล์ EDM นะสำหรับการจัดวางตัว breakdown ตัวนี้ก็จะเป็นการจัดวางคล้ายๆ กับตัวก่อนหน้านี้นะครับ แต่ที่ผมทำการปรับก็จะมีตรงนี้นะครับที่เป็นส่วน transition ของตัว main melody ตรงนี้ ผมจะทำการ mute ออกไปครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็มีการ chop ในส่วนของ lead bass ทั้ง 2 เสียงตรงนี้นะครับ และในท่อนต่อไปก็จะเป็นท่อน Hook Alternative นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสไตล์ EDM นะ โดย Main Melody หลักผมก็จะทำการปรับเปลี่ยนนะครับ โดยจะใช้ตัวที่เป็น Flip Chord 1 กับ Flip Chord 2 มาแทนที่ตัว Main หลัก แล้วก็ในส่วนอื่นก็จะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ และในส่วนของ Drum and Bass ก็จะใช้ในส่วน Part 2 ที่ผมได้ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้นะ ส่วนที่ปรับเปลี่ยนก็จะมีตัว Lead 2 นะครับ ตรงนี้ก็จะใช้pattern เดียวกับตัวที่เป็นของท่อน Pre นะ แต่ผมจะทำการลบตัวที่มันเป็นตัวสไลด์ตรงนี้ทิ้งไป แล้วก็ในส่วนของ Sound Effect หรือ Percussion ก็จะใช้เหมือนเดิม แล้วก็จะมีเพิ่มเติมนะครับในส่วนของตัวที่เป็น Lead Bass ท่อน Hook ตรงนี้ ผมจะทำการใช้ Effect เข้ามาเพิ่มนะครับ เพื่อเพิ่มความเป็น Aggressive โดยผมทำการผสมตัวเอฟเฟกนะครับใน Patcher ซึ่งเสียงเอฟเฟกตัวหลักที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Zen Master ตัวนี้ก็จะเป็นฟรี plugin เหมือนกันนะครับ โดยผมจะเปิดในโหมดของ Electrify แค่โหมดเดียวนอกนั้นจะปิดทั้งหมด แล้วก็ทำการเปิด plugin ตัว Soundgoodizer เข้ามา แล้วก็มีการ cut EQ แล้วก็ทำการ balance ในขั้นสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดแล้วก็ปิดตัวเอฟเฟกให้ฟังดู หลังจากที่จบท่อน Hook Alternative ก็จะเป็นท่อน Outro นะครับ ในส่วนนี้ผมจะใช้คอร์ดเมโลดี้ที่ใช้ในส่วนของที่เป็น Style Trap มาผสมกับ Part Drum and Bass ของ EDM นะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ผมจะใช้เป็นลูกเล่น โดยใช้เอฟเฟกของ Cymatic ที่เพิ่งปล่อยมาใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็น Time Warping Effect จะทำให้มีการปรับเปลี่ยนจังหวะการเล่นของ beat นะครับ ซึ่งผมก็ปรับค่าตามนี้นะ แล้วเสียงที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ และนี่ก็คือบีท Hyperpop ในสไตล์ของผมนะ เพื่อนๆที่กำลังฝึกทำบีทก็ลองศึกษาแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ผมทำคลิปสอนทำบีทเพิ่มอีก ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือจะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันก็ได้นะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ